กูแบบนี่รถ คุยจุดแคนได้
แค่ดำละ
อินทาพิวอีกเด้อ
ครีมทาผิวอีก
เบิ้งนี่
ได้เฮือนแค่วัดได้วัด เฮือนพระวัดหลังนี้บ่ ย่างไปเลยเพิ่นว่า
อยู่เกิบอยู่
บ้านดอนกอย
กระทะ
ถึงแล้วบ้านดอนกอย คนสื่อแต่เจอหรือบ่เจอมาลุ้นกันในคลิปนี้
มันมีจักบานอ้ายขามไปนี่
นี่เนาะทุกคนหลังจากที่แบบเฮากำลังสิเมื่อกี้กับพอดีอัน
นางดอนก้อยได้แต่มันมีหลายบาน
เฮาต้องไปเฮือนพ่อบ้าน
กอยมีสองบาทหัวดอนกอยกับหางดอนกอย
เฮาไปเฮือนพ่อบ้านก่อนอ้าย เฮาต้องอันนั้นนะ
เอาเขาบอกมึงค่ะพญายอันนั้นบอกค่ะคือว่าเฮือนแค่บัตรได้นะ
เฮือนแค่วัดวะ
เออแล้วตัวที่ว่าเราใหญ่ไปเอาผัวใหม่ค่ะ
มันบ่ฮู้เดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้ว่ามันคนที่เฮาตามหาบ่เฮาต้องไปถามพ่อบ้านพ่อบ้านเขาสิรู้จักดีกว่า
คือพอแนวใดแม่แนวใด
พ่อซื้อทองไอ้แม่ซื้อทองพ่อซื้อก้าเราเป็นคนบ้านกุนำคุณแล้วมาเอาผัวอยู่พี่
เราบ่เป็นคนบ้านนี้อ้ายแล้วมาเอาผัวอยู่นี่ซื่อ
แม่น
ลูกเหือคือนะเหือใหญ่ตัวนี้บ่ไหวแล้ว
เฮือตัวใด อันนี้ก็เฮืออายบ่
แม่น
โอ้เฮาคือบ่ขี่เฮือใหญ่อ้าย
โอ้เปลืองน้ำมันเลย
โอ้มันเปลืองน้ำมัน
เพื่อใหญ่จะเอาเท่าไหร่50,000บ่
ว้ายที่ปั้นใส่ได้เนาะ
เอาไกลๆหนึ่ง มันสิหมดหอ10 ลิตรบ่
หลายว่าไง
เท่าไรใส่เหือใหญ่ไปกับ
ยิ้มอีก
อันหอนนะจักหาน เพื่อหน่อยแค่บาทเดียว
ฮะ เอาหัวหน่อยก็ได้อะมันก็บ่ไกลปานใด
ไป
อ่ะ ลอยน้ำเป็นมือสุคนติ
บ่เป็น
ไผบ่เป็น
บ่ไปกับยาสองคนนี่
ฮะ โอ้ยมันคำได้เผื่อสิมา
บ่ได้นักเลย
ลอยเหือลอย
ให้เขาถ่ายอยู่โหลดเป็นยัง
กับผู้หญิงสองคนมันบ่มีคนอยู่
อ้าวก็ล็อกประตู เฮ้ยหันใจไป
เราประตูไว้เสื้อเอ้าคิดว่าผู้ชายที่มานำเมื่อกี้เพิ่นก็สิไปนำเฮาก็แม่นเนาะ เอายังบ่ได้ถามเพิ่นว่าสิเพิ่นสิเอาเท่าไหร่นะ
ล่ำได้อ้าย
เนื้อสุด อ๋อบ่มีจักเลยเพิ่น
ตัวมีจักค่ะ
ตัวมีจักว่ะ
กู
ตัวนี้หวะบ่แม่นติ
นี่บอ
ตัวนี้
เอามันคือแตกเลย
ฮะ ลอยน้ำเป็นอยู่ติมึงนะ
โอ้ มาจากกู
มึงพาอีผึ่งไปตายคืนบ่แม่นบ่มึง เสร็จทุกคน บ่มีสูตรสีเว้ย มีแต่สูตรตัวเอง
มาจากทงจาก
นี่ทุกคน สุดท้ายเฮาก็ไปจนได้เนาะ
ถอยเมืองหลังถอยเมืองหลังถอยเมืองหลัง
ดอนกอยฮะ ถอยไปพุ่น
ที่หลัง
เพิ่นโยบ่ไปเด้ นักอย่าไปอีก <laughs> มันนักละมึงอะไรเนี่ย
บ่มันค่ะอันนี้เลย
ค่ะยัง เฮาน่ะยับไปก่อนให้เพิ่นย่อเหือไปได้
เอานะ
จังสิ ไปขืนเทื่อใหญ่จังโลกใหม่
โอ้เพิ่นสิไปหับอยู่พุ่น
มันง่าย แมนไป
เอาไป <laughs> ใหญ่ก่อนเพิ่นสิไปหับอยู่พุ่นเนาะทุกคน
คอยบ่ไปแล้วคนเติมนะ อยู่ทางนี้
ไปเฮาเขาไปถาพุ่น
อยู่มาไหนเนาะ
อยู่ซวยเพิ่นเด้
เดี่ยวกันทักเลยเนาะ
<laughs> เออผู้เดียวกันนักแล้ว
ปลูกตีนคอยเปื่อนแล้วได้แบบนี้
เออ ไปแต่ไปแล้ว <coughs> มาขี่อยู่พี่เนาะ ถ่ายอยู่เฮือใหญ่เพิ่นสิมาหับทางนี้มันจะง่าย เอาไปลง
บ่เคยล้างตีนมันเปื่อน
คิดว่าสิได้ขี่เรือตัวนี้ไป
มาแต่หน่อยบ่ได้เพ่นนาเดี๋ยวหน้านอก บ่มาขามเพื่ออยู่นี่ประจำบ่ ถ้าว่าเราเมื่อบานแล้วเนาะ
เนี่ยบางคนนี่บ่
มาอันนั้นถามไปเบิด
ก็คนอัตตปือพุ่นนะ
บ่เฮาต้องถามในบ้านในบ้านสิมีข้อมูล
บ่คนผู้นี้เป็นคนอัตตปือแล้วมาผัว
อ๋อบ่แม่นซะ เอา
เผื่อเราอาจสิมาแต่เอาตะปือก็เป็นได้
เราสิมาแต่อัตตปือจังได๋เราอยู่บ้านคุณน้ำคุณ
กุดน้ำคุณ กุดน้ำคุณนี่มันอยู่ทาง
ทางตอกจอกว่างเตาสองเมก
แม่น
บ้านเกิดเมืองนอนแล้วอยู่กุ้นน้ำพุนเลยบ่
อืม
เอาบางเถื่อเราไปอยู่อัตตปือแต่หน่อยแล้วมาเอาผัวอยู่นี่ได้นาง
โอ้เพิ่นขึ้นจังซี่เนาะ ฮะ
บางเถื่อเราไปเอาเราไปอัตตปือแล้วเรามาเอาผัวอยู่นี่ก็เป็นได้ แล้วเราบอกเขาว่ามาแต่อัตตปือ
บ่ฮู้เลย
ถ้าไปหาพ่อบ้านกับพ่อบ้านก็ต้องหูซื้อผัวเราเราจะสิหูเมียเรา
ว่าแต่เขาหูว่าคนซื้อแต่มีบ่เท่านั้นแหละ
เอ๊ะเราหูอยู่นี่
มันมีแต่เดียวบ่มันก็สิมีหลายแต่แต่บ่
ผมก็คือ
ขึ้นลงมาแล้วไหม
อ้าวเปื่อนเลยผมภาษาดอกเลย
ว้าย เท่าไหร่นี่ไอ้เอาเท่าไหร่
เจ้าเห็นเรือจะเกิดหาคนมันบอก
แม่น
เกิดหาเจ้าของ เห็นแล้ว
ได้อยู่ว่าเจ้าของนี่บ่อยู่เฝ้า <laughs>
มันบ่เป็นเที่ยวค่ะ
โอ้มันมีเถียวบ่
มันบ่มีเที่ยว
อืม
พวกคนมาสิภาพไปเอง
<laughs> ทุกคนโอ้ยส้มดังใจเลยได้ไปแล้ว <laughs> ได้ไปแล้วทุกคน นี่เนาะ ได้ไปแล้ว เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าจักนาทีเนาะ อันนี้ก็แบบว่า บ่ฮู้ว่าสินำหาเห็นในมื้อนี้บ่แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาฮอดดอนกอยแล้วก็ยังที่ว่า มีไชยชนะไปครึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> สำเร็จไปประมาณใกล้ครึ่งเนาะทุกคน มื้อนี้ก็พอดีมืดมื้อเนาะที่เฮามา เพราะว่า ออกมาประมาณ 8-9 โมงนี่แหละตอนมื้อเช้านี่ น้ำสีที่เคยมีความหลัง คิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งเมื่อเขามานั่งคุยเธอ มันแม่นอยู่บ่เพลงนี้ อันนี้นะอันนี้แม่นดอดก้อยแม่นบ่ อันนี้จักดอนนี่ยังดอนฮี่ติว่าตัวนี้แล้วก็มื้อเช้านี่แม่นเฮาไปพูนพุ่น เอ้ยบ่แม่นมื้อเช้าเนาะตะกี้นี่เฮาไปทางนั้นเนาะ เข้ามานี่ เขาบอกว่า ทิพย์กำลังคิดว่าเอามือลงไปจกเนาะ เขาบอกว่า อย่างก็ ไม่พายอย่าเอาเรือลาเอาไม่พาย นอกจากไม่พาย เอาเรือเอาเท้าลานะเอาบ่แม่น ไม่สวย บ่ฮู้เนาะทุกคน ลูก บ่ถึกจักอย่าง
ที่จริงที่นั่งอยู่แบบนี้ก็ย้านได้ทุกคน เพราะว่าทิพย์ก็พอลอยน้ำได้เนาะแต่ว่าลอยน้ำบ่แข็งและก็แถมยังขี่ข้ามน้ำคลองและก็บ่พากันมีเสื้อชูชีพจักคนเลย แต่ก็ ไปเนาะทุกคน
นี่เรามากับผู้ไทยกูสิถาม
ฮะ
ว่าจักเบิดคนแถวนี้นี่
นางแต่เฮาฮู้แต่ว่าชื่อแต่เรามีพี่น้อง
นางแต่นี่
ซื้อสี่คน ผู้หนึ่งชื่อแกน ผู้หนึ่งชื่อ
เราบ่จัก
วง
นางแต่นี่เรามากับแม่เราแม่เราบ่มีผัวแม่เรามาเอาผัวอยู่นี่
ดอกพี่น้อง
แมน
เดี๋ยวเรามาเอาผัวอยู่นี่นางแต่
เราผัวใหม่บ่
แม่น
แม่เราเอิด
แม่เราเอาผัวใหม่
แม่เราผัวใหม่บ่
แม่น
บ่ฮู้อันนี้นะ
แม่นคือผู้ใหญ่นะเว้า
อันนางแต่นี่มีเอื้อยมีน้องนี่น้องสาวผู้หนึ่งจำนางนี่ มีน้องสาวอีกนางแต่
โอ้สมอ
ติดกับแม่มา
จังว่า
ย่าน
แม่
อันนี้
แม่น
มาเอาผัวอยู่นี่เลยลูกผู้หนึง
แต่ถ้าแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ 70-80 เลยได้แต่ว่าแม่เพิ่นเสียเลยได้
ย่านแม่นตู้ละเว้าว่าเอาผัวใหม่คือกัน
จังว่า ห้องจะได้ก็4,000ดอนนะตัน4,000ดอนนี่ยัง
คุณทานบ้าน
เกิดแห่งนี้หอดทาแล้วทุกคน ไปนำกันเลยเนี่ยแล้วได้เขากันลงเรือลำเดียวกันเลยดิ
เอาข้ามตัวนี้เอาหน่อยแม่
ฮะข้ามวะ
เอ้ยสิได้ปาร์ตี้
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาหอดด่านเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะแล้วก็ ที่เหลือเวียกต่อไปก็คือต้องไปหาข้อมูลหรือว่าไปหาในบ้านก่อนว่า มีคนที่สื่อแต่อยู่บ้านนี้บ่
คุยจนหนาดำ
แล้วก็
หนากูสีดำเลยหน้ามึงต้องซื้อครีม
สิแมนคนที่เราตามหาบ่ <laughs> สีซาวมานำกันนะทุกคน
มึงต้องซื้อครีมให้กูแบบ นี่รถ
คุยจนแขนได้
แค่ดำอะ
ครีมทาผิวอีกเด้อ
ครีมทาผิวอีก
เบิ้งนี่นี่คุยขาวขาว
<laughs> เอาคือเป็นการนั่นนะ
อันนั้นแหละอยู่
โอ้อันนี้แปวเตี้ยนั่นนะคิดว่าอัน
อ๋อ
นั้นจะไปได้เฮือนแค่วัดได้วัด เฮือนแค่วัดตัวนี้เราต้องมาเฮือนหลังใด
ใช่เฮือนพ่อบ้าน
เฮือนพวัดหลังนี้บ่ ย่างไปเลยเพิ่นว่า
อยู่เกิดอยู่
บ้านดอนก้อย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งป่ายสักนิดนึงหอดอนก้อยแล้วทุกคน
สบายดีนะคะพ่อแม่พี่น้องไป
เห็นป่ายแล้ว นี่ทุกคนเมื่อกี้ไปแวะถ่ายรูปกับป่ายมาเนาะหอดอนก้อยเป็นเทียมหอยแล้ว ฮะ โอ้เอิญได้บานมาหาเฮาที่สิไปหาได้บาน
มาไปอยู่เลยล่ะ
โอ้เพิ่นอยู่แล้วเพิ่น เฮือนได้บานนี่ใส่ โอ้เพิ่นนี่บ่
ฟัง มึงพูดเพาะ
ตอนก่อนเมืองโพธิ์ทองก็มี
มีได้เว้ย มันคอย
นี่แหละย้อนเขาเปลี่ยนชื่อ ตัวเมืองโพนทองนี่แหละ อยู่ไสล่ะ
พุ่นนะฝั่งน่ะที่เนื้อมึงมุดไปบ่ที่
พุทธน้ำพุนกับพุทธนะก้อยนอนตลาด
เออรอนตลาดรอนก้อยรอนแท้
ก้อยแม่น้ำนี่บ่แม่นดอก
ก้อยโคก
ฮะ
แต่เขาว่าอยู่เมืองโค้งบ่
แม่น
ก้อยโคกหรือก้อยน้ำ
นั่นก้อยน้ำนี่มันมึงโค้ง
ฮัลโหลสบายดีอันน่ะเอ้ยอันน่ะผู้สุแต่ที่เราอยู่ดอนก้อยนะ
ผัวเราซื้อหยังเราหูบ่
เมืองโค้งแม่นบ่ มีผัวเพิ่นซื้อหยังฮู้บ่ บ่ฮู้อันแม่เฒ่าอยู่เฮือนบ่ เออมีเบอร์เราบ่ ฮะ บ่ เอออันน่ะเจ้ามีข้อมูลหยังแหน่เกี่ยวกับอันน่ะอันนั้นผู้สุแต่นะ อันน่ะ มีไผแหน่พอสิฮู้
ตอนนี้กำลัง สอบถามนะคะทุกคน อันนี้แม่นพ่อบ้านเนาะบ้านดอนกอยเนาะ ไปหามาแหวซีนไปปลามา
บ่บ่ บ่บ่บ่
บ้านหลาย บ่ถามแต่ว่าผัวเราหันแม่ผัวเราหูบ่ชื่อแม่ผัวเรา
บ่ฮู้หยังเลยอันน่ะมีเบอร์ของสะพานบ่ซะ เออเจ้ากับเขาบ้านมาให้แหน่บ่ได้บ่
อ่ะบอกมา
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรมาใหม่ เจ้าก็ห้าคอยในตี้คอยได้คอยมาแต่สวรรค์ผู้คอยก็ยังว่า
คนหายเป็นจังไดคนหายนะ
ฮะ
นำหาที่ว่าพ่อแม่บ่เจอกันหลายปีนี่ยุ่งยาก
เอ้ยน้องแตกกันแต่ยังหน่อย โอน15 ล้านเลยลูก
030 916 5021 916 5021เนาะ โอเคขอบใจ คนเราก็ต้องกลับไปด้วยความหมดหวังนะทุกคน เราก็ต้องไปไหม
กะหลังจากที่แบบได้ลมกับพ่อบ้านเนาะแล้วก็พ่อบ้านก็บอกว่าอยู่บ้านเพิ่นนี่มีแต่อยู่สองคนเนาะซึ่งแต่คนหนึ่งหั้นยังเด็กน้อยอยู่ก็เลยว่าแน่นอนว่าบ่แม่นเนาะเราก็บ่ได้ไปเบิ่งอีกแต่คนหนึ่งหั้น มีอยู่ท้ายบ้านหรือว่าอยู่ห่างดอนเนาะแต่ว่าเพิ่นหั้น ยังแบบยังมีพ่อมีแม่อยู่หั้นนะคือสิบ่แม่นนะแต่ว่าก็เพื่อความแน่ใจเราก็เลยจะไปเบิ่งอีกเนาะทุกคนสรุปก็คือเรายังบ่ทันได้พบ แม่แต้หรือว่าน้องสาวอ้ายบุญคงที่ชื่อแต้เนาะฉะนั้นเราก็ลุ้นในคลิปต่อไปอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนต่อคลิปใหม่เนาะเพราะมันยาวเกินไปบ๊ายบาย